สวัสดีจ้ะทุกคน คือว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ ได้เวลาอาหารเย็นจ้ะทุกคน วันนี้จะเรียกว่าเมนูอะไรดีวะ เพื่อสุขภาพกันแล้วกันเนาะ นี่จ้ะ ชุดผักเพื่อสุขภาพของฉันวันนี้ กับลาบปลาดุกจ้ะ นี่ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ถ่ายให้ดูไปแล้วแหละ ส้มตีนวัวจ้ะ ถูกใจผัวฉันหลาย เสร็จแล้วก็มีหมูทอดกับปลาทอดจ้ะ เครื่องแหนม มาจ้ะ กินข้าว กินข้าวกับฉัน เรื่องเล่ากับข้าว 1 จานของฉันวันนี้ก็นี่แหละจ้ะ ลาบปลา นี่ ลาบปลาดุก ลาบแบบกึ่งน้ำพริกเนาะ อุ้ย ลืมบอกว่ามีแคบหมูดา นี่ ผักก็มีถั่วฝักยาว ถั่วพู มีแตงกวาจ้ะ แล้วมีสะเดา แล้วก็อันนี้ โอ้ย ขนุน แล้วก็เพกา ลิ้นฟ้า ฉันไม่เคยกินลิ้นฟ้า เดี๋ยวชิมดูก่อน เขาบอกว่ามันขมๆ นะ แกงอื่นดีกว่า ถั่วฝักยาว เราอะ ขมจริง บางคนเขาชอบกินนะ ไม่ว่ากันจ้ะ มักไผมักมัน อันนี้ทำเอง ทำแบบง่ายๆ เลย อู้ หนังปลาดุก ทำแบบง่ายๆ เลยจ้ะ นี่ หมูทอด อร่อย ใครยังไม่ได้ดูคลิปฉันกินส้มตีนงัวไป คลิปก่อนนั้นนี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้จะกินให้ดูคำหนึ่งไป ไม่เคยกินเลยนะ ครั้งแรก ไอ้คุณชายเขาอยากกิน เขาก็เลยสั่งมา ฉันก็เลยลองชิมกับเขา เท็กเจอร์มันจะเป็นแบบกรึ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 บอะ แล้วมันจะหอมที่เขาหมักกระเทียมมา แต่ว่าฉันเห็นเจ้าอื่นเขาใส่กะหล่ำด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใส่เลย ให้แต่เนื้อล้วนๆ เลย ถือว่าพอกิน ถือว่าดีแหละ ใครอยากรู้พิกัดมาถามฉัน ฉันไม่รีวิวหรอก ร้อนหรอกนะ ไม่ให้ฉันไม่รีวิวไหม ฉันไม่บอก วันนี้กับข้าวฟิน ถูกใจทุกอย่าง ไม่ว่าข้าวกับน้ำพริกเนี่ย กินข้าวกับน้ำพริกหลายวันละ เขาก็ยังลองบอกให้ประหยัด เคยกินข้าวกับน้ำพริก ลาบปลา บุ๋ย แล้วลูกมันประหยัดไหม ข้าวกับลาบปลา อร่อย กากหมู ก็กินดูคำหนึ่งจะไปละ จะไปนั่งกินข้าวกับบีฉันก่อน ทำข้าวใหญ่ๆ ไปจ้ะ จะได้สักอย่าง บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ